กลิ้งไป กลิ้งไปเรื่อยๆค่อยๆกลิ้งเบาๆ
ไม่มีรั่วนะครับ ให้สังเกตตรงนี้นะครับถ้ารอยรั่ว มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ
มันจะขึ้นแบบนี้
มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เอาหมุนหมุนหมุน หมุน ถ้ามีรอยรั่วมันจะเป็นฟองอากาศขึ้นมาเลยนะครับ เดี๋ยว น่าสงสัย อ้าวหมุนหมุนหมุน ไม่มีครับไม่มีปัญหา เกิดจาก ลมมันเพิ่งจะไล่ออกจากสายหมด โอเคหมุนกลับ
มาเอาฝั่งนี้
ดูฝั่งนี้นะครับหมุนกลับเพื่อจะดูอีกฝั่งด้านหนึ่ง โอเคครับผ่าน ฉลุย